ขาย
ค่ะคือพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่เป็นพรรคชาติไทยอ่ะนะคะก็สนับสนุนกีฬาคนพิการมาตั้งแต่การแข่งขันเฟสปิกเกมครั้งที่เจ็ดเมื่อประมาณปีถ้าจำไม่ผิด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตั้งเป็นตอนนั้นพ่อบรรหารนะคะเป็นเป็นเป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้ชาติประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพเฟสปิกเกมครั้งนั้นอย่างยิ่งใหญ่และสง่างามนะคะแล้วก็จัดตั้งมูลนิธิพัฒนาคนพิการจากนั้นมาเพื่อให้มูลนิธิเนี่ยส่งเสริมกีฬาคนพิการนะคะแล้วก็ส่งเสริมคนพิการในมิติอื่นๆด้วยไม่ว่าอาชีพนันทนาการสุขภาพโอกาสในสังคมนะคะแล้วก็ทุกครั้งตั้งแต่พ่ออยู่จนพ่อสิ้นแล้วเนี่ยเวลาที่นักกีฬาคนพิการจะไปแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับ ภูมิภาคนะคะหรือว่าระดับอาเซียนหรือว่าระดับพาราลิมปิกระดับโลก ก็จะมาที่พรรคนี้นะคะเพื่อมา ขอกำลังใจไปทุกครั้งเลยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเรื่อยมานะคะแล้วทางมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยก็จะมีปัจจัยสนับสนุนทัพนักกีฬาไปทุกครั้งนะคะค่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราทำสืบเนื่องมาตั้งแต่พ่ออยู่อะค่ะค่ะ
อยากให้กำลังใจทัพนักกีฬาในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่โซโลที่อินโดนีเซียหน่อย
ค่ะ ก็เออคือทราบมาว่านักกีฬาก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมมายาวนานนะคะเพราะว่ามันมีการเลื่อนมาตลอดเนื่องจากภาวะโควิดก็เชื่อว่าความพร้อมของทีมนักกีฬาเรามีมากนะคะเพราะว่าเราเอ่อเก็บตัวกันมายาวนานนะคะก็แล้วครั้งนี้เนี่ยการแข่งขันไม่ได้ไปนักไปแค่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ความต้องปรับตัวต่อสภาวะอากาศหรืออะไรก็คงไม่ต้องมีนะคะก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องทัพนักกีฬาผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่ตราบใดถ้าทำดีที่สุดแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงของประเทศไทยด้วยกันทั้งนั้นนะคะก็ให้กำลังใจพี่น้องทุกคนแล้วก็ได้ฝากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าเรื่องโควิดก็ยังเป็นอะไรที่เรายังต้องระวังอยู่ค่ะก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอฝากภาครัฐบาลนะคะว่าการตอบแทนให้กับนักกีฬาคนพิการดูแลนักกีฬาคนพิการก็ให้เสมอเหมือนเทียบเทียมกับนักกีฬาคนปกติด้วยนะคะเพราะเขาก็ทำชื่อเสียงให้ประเทศไม่แพ้คนปกตินะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ